ฮะ อ่า เดี๋ยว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  จะเข้าอีกทางนี้ ไหนไหนเข้าทางไหนสะดวก
พี่ป๊อกสวัสดีพี่เข้าข้างนี้เข้าข้างนี้
มันมันมันมีบ้านล้อมได้ไหม
ล้อมอยู่พี่
แล้วอาสาเข้าอีกทางป่ะมีมีอาสาเข้าอีกทางไหม โอ๊ย เป็นไงเขามันต้องล้อมไหม
ต้องล้อมต้องล้อมพี่
ไม่มองไม่รอบเลยว่ะเฮ้ยทำไงดีวะเนี่ยทำไงดี
ไม่ได้พี่ป๊อก
ฮะ
ต้องล้อม
แล้วฝั่งนู้นมีใครเข้าไหมฝั่งนู้นฮะ
คือเนี่ยมีชุดชุดนี้แหละที่เข้ามาชุดพวกเราเนี่ยแหละ ไปไปไป
ไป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  อัน ส่งหัวฉีดเข้ามา
นี่เอาเข้าเข้าข้างข้างบ้านเนี่ยออกบ้านนี้ได้ไหม
ได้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 
เพราะอันนี้มันไม่นั่น อันนี้มันจะไกลไป
พร้อมยังพร้อมยังหัวนี้พร้อมยัง
ยังยังไม่มีหัวต่อพี่
หัวต่อหรือว่าหัวฉีด
หัวฉีด
หัวฉีดได้ยังหัวฉีดได้ยัง หัวฉีดมายัง พระรามบางโพสามหนึ่งเปลี่ยน ตอนนี้กำลังบางโพแล้วอาสาสมัครกำลังใช้ หัวฉีดวางหัวฉีดประมาณสี่หัว ยังควบคุมเพลิงไม่ได้ ที่เกิดเหตุเป็นบ้านไม้หนึ่ง หนึ่งชั้นหนึ่งชั้น มีรั้วรอบขอบชิด เพลิงยังไม่อยู่ระหว่างลุกลามเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งเพียง ฝั่งนู้นฝั่งนู้นมีมีมีอาสาวางหัวฉีดไหมครับ
ไม่แน่ใจนะตรงสอดหลังสอนอมันเข้าไม่ถึงเหรอ
ถูกต้องถูกต้อง
พี่พี่นี่ขาดหัว ขาดหัว
แล้วหัวฉีด
หัวมานี่ ฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้นเดินสายไปแล้วถึงแล้ว ถึงแล้ว
ฝั่งนู้นไม่มีหัวฉีด ฝั่งนู้นไม่มีหัวฉีด
ใครมีหัวฉีด
ถึงยังหัวฉีดตรงนี้ถึงยัง หัวพอไหม
เปิดน้ำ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  เปิดน้ำเปิดน้ำเปิดน้ำ
ไอ้บ้านโน้นปีนขึ้นหลังคาได้หรอ
เปิดน้ำอยู่อยู่ด้านหลังเนี่ยพี่ไอ้โกศลเนี่ยข้างๆซอยสวาย
ฮะ
เดี๋ยวผมขอสายเส้นหนึ่ง
ไอ้บ้านโน้นไม่มีหัวฉีดอ่ะไปหาหัวฉีดไหม
ไปแล้วน้ำน้ำไปแล้วน้ำไปแล้วไปแล้ว
ฮะ ไหนไหนไหน เป็นไหน อีกฝั่งว่าไงอีกฝั่ง ล้อมเพลิงไว้ก่อนนะ บอกนางเลิกเปิดน้ำหน่อยตะโกนบอกแบบนางเลิกเปิดน้ำหน่อย นางเลิก ก๊อปก๊อปก๊อป ฝั่งนู้นเป็นไงบ้าง กี่หลังวะเนี่ย นี่มันบ้านกี่หลังเนี่ย บ้านหลังๆใช่ไหม
ก็มีมีหลังเดียวฝั่งฝั่งนู้น ฝั่งนู้นไม่ลาม
ฝั่งนู้นไม่ลามใช่ไหม
ยัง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 มาสายไปใช่ไหม
เอ้าสายนี้ดึงอีกสายนี้ดึงอีก สายนี้ขออีกสายนี้ขออีก สายนี้ส่งมาอีก สุดแล้วเขาสุดแล้ว ฮะ สายเหรอ ขอสายหนึ่งเส้นสายหนึ่งเส้นสายหนึ่งเส้น อ่าอ่า ขอสายเส้นหนึ่งขอสายเส้นหนึ่ง รถบางโพรถบางโพใครได้ยินขอสายหนึ่งเส้นครับ เฮ้ยเฮ้ยบ้านนั้นนะบ้านนั้นควันขึ้นแล้วนะ บ้านสองชั้นน่ะ อ่าขึ้นมาขึ้นมา น้องน้องสายสายยาวพอไหม ยาวพอยาวพอเข้าไปลึกๆเลยเพราะว่ามันมีบ้านบ้านสองชั้นข้างในอ่ะมันกำลังจะลามดึงสายไปเยอะๆเลย ปีนข้ามไปเลย สายนี้สายนี้ยาวพอไหม
ไฟตัดยังพี่
อ่าลองถามลองถามหน่อย พระรามบางบางบางโพ บางโพสามหนึ่งเนี่ย ที่เคเป็นบ้านไม้หนึ่งชั้นบ้านหนึ่งชั้นขณะนี้วางหัวฉีดห้าหัววางหัวฉีดห้าหัว อ่ากำลังล้อมเพลิง กำลังล้อมเพลิง เพลิงยังไม่สงบเนี่ยเธอแจ้งให้ทราบเอง ขอว่าสามเนี่ยขอว่าสาม อุ้ย ยังเปลี่ยนยังยัง
น้ำเปิดน้ำเลย
พระรามแจ้งเร่งรัดการไฟฟ้ากัดไฟที่เกิดเหตุให้ด้วยเปลี่ยนเนื่องจากกระแสไฟยังไม่ตัดเปลี่ยน อ่าเข้าไปเข้าไปส่งเข้าไปเลย จะไปมองจากทางไหนดีเพราะปีนคนก็ยาก ขอ ขอขึ้นชั้นขอขึ้นชั้นสองบ้านนี้ได้ไหมเนี่ยขอประเมินกัน นะครับนะขอขึ้นชั้นสองดูหน่อยได้ไหม
ได้ได้
ขอสั่งการหน่อยครับ ครับครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ย อะไรวะเนี่ย
หายแล้วมึงอ่ะ
เอ้าพี่ไปดิ มองไม่เห็นเลยว่ะอะไรวะเนี่ย
พี่ตรงนี้พี่ไม่ไม่มัน
เปิดไม่ได้เหรอ
เข้าไม่ถึงหรอกแล้วเดี๋ยวแต่ว่าเอาอยู่แล้วล่ะ
ร้อนมาฝั่งนู้นได้อ่ะ
ฝั่งพี่พี่อยู่ฝั่งนู้นพี่อยู่ฝั่งขวานู้น หัวหัวพี่
ผมแจ้งควบคุมเพลิงได้เลยนะ
อ่าควบคุมในวงจำกัดนะ คือเดี๋ยวจะตอนนี้น้ำมัน
น้ำไปละ
น้ำ
พระรามมาโบสามหนึ่งเปลี่ยน
ใครสับหัวแดงได้ยัง รถน้ำอยู่แค่สามคันนะ
ที่เกิด ที่เกิดขณะนี้ควบคุมได้เพลิงอยู่ในวงจำกัดไม่ลุกลามเปลี่ยน
เบาแล้ว อ่าเอาคุมในวงจำกัดไปก่อน หัวด้านซ้ายอ่ะต้องน่าจะต้องลงเลยว่ะน่าต้องลงไปหัวหนึ่ง
มันมันมีมันมีสองหัวฉีดอยู่ข้างล่างครับ
เออต้องลงลงไปข้างซ้ายนะเพราะมันติดติดไม่เข้ามันเป็นบ้าน
เออใช่
บ้านซ้ายด้านนู้นมีปัญหาแล้วด้านนู้นเอาเอาอยู่แล้ว ด้านขวาเอาอยู่แล้ว เพราะด้านซ้ายมันจะไปมันมันมีทาวน์เฮาส์อยู่นะหลังนึงอ่ะเข้าได้หรอวะ
เออเดี๋ยวผมผมลองเข้าบ้านหลังซ้ายดู เป็นไงบ้างตรงนี้
ได้หมดแล้วพี่ปิยะ
ได้หมดแล้วนะโอเค เดี๋ยวหัวหัวมาเพิ่มละ
ไม่มีอะไรให้ไหม้แล้วตอนนี้
พระรามจากบางโพสามหนึ่งเรียน
ดับทานดับทานอยู่เป็นขย่อมขย่อม
ที่เกิดเหตุเพลิงสงบอยู่ในระหว่างดับถ่านกัน
โอ้โหไปไปที่อื่นเลยไปที่อื่นเลย เฮ้ยเต้ยใจเย็นเต้ย
ขาดเหรอ
ไปเปลี่ยนเอานิ้วเครื่องมา
มีแต่ขี้โคลนด้วย
ไป โดนไฟ ไปเปลี่ยนเอานิ้วเครื่องมาเปลี่ยนเอานิ้วเครื่องมาบอกต้องปิด
แล้วมันเข้าทางอื่นได้อีกไหมเนี่ย
หัวเล็กน่าจะของอาสาหัวหนึ่ง
เหรองั้นนะ
ใช่หัวเล็กเหรอ แต่ปีนกำแพงข้ามไปแล้ว
อ๋อมันเข้าทางอื่นได้ไหมเดินอ้อมไปได้ไหม
อ๋อ รู้แล้ว ของสามเสนอ้อมไกลพี่
อ๋อปีนตรงนี้ปีนนี้ง่ายกว่าใช่ไหม
อ้อมไกล อ้อมไกล ใช่อ้อมไกลมาก อ้อมไกลมาก
เดี๋ยวเหลือเดี๋ยวเหลือดับถ่านแล้วเอาดิพี่ เดี๋ยวเหลือดับถ่านแล้วแต่ว่ามันต้องน่าจะต้องใช้น้ำจากหัวแดงแล้ว
เนี่ยเดี๋ยวดันไปดันมันมีน้ำน้ำไปแล้วก็ต่อจากน้องเข้ารถไปก็ได้
อ่ามันมีมันมีมันมีเครื่องรอฟออยู่เครื่องอยู่ตรงนู้น รับเครื่องรับน้ำจากไหนไม่รู้จากนี่ป่ะหัวนี้ป่ะ
จากนี่แหละจากนี่แหละ
อ๋ออ้อมเลยอ่ะ
เอาทีละคนดีกว่า
อ่า
เมื่อกี้ผมมาไม่มีใคร
ไอ้ฝั่งนู้นฝั่งนู้นมีหัวฉีดป่ะเนี่ย
มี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 ครับเนี่ยดูได้เลยพี่
อ๋อฝั่ง ไอ้ฝั่งนู้นฝั่งนู้นมันมีหัวฉีดฉีดมาใช่ไหมมันเข้าทางไหนเนี่ย
มีมีเขาบอกให้เข้าทางสอนอ
ไอ้ไอ้รถรถบางโพไง
อ๋อสนอเหรอ
รถบางโพไง
เขาบอกให้เข้าทางหลังสอนอซอยสอนอแล้วก็มีตามทางเข้ามา
อ๋อ โอ้โหเหลือ
อ้าวกำลังกำลังไหนอยู่ฝั่งสอนอ
ฝั่งนู้นพี่ต้องมองตรงไปนู่นฝั่งนู้นเลยเนี่ยมองตรงกับเราไปเนี่ยมองตรงข้ามเลยครับ
โอ้ยต้องต้องต้องลงไปแล้วล่ะ
ลงใช่ไหมพี่
เออเพราะว่า
เดี๋ยวผมต้องถ่ายมุมสูงก่อน
หลายหลังคาอยู่เนี่ย
ฮะ
หลายหลังอยู่เนี่ย
เอาว่าแปด
พี่ต้องหาว่าแปดอะไรเนี่ยปัญหาคือเอาละ <laughs> ไอ้ชุดนี้แม่งยาก
ขอบคุณ
เห็นไหมพี่
ขอบคุณขอบคุณมันไม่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 ได้มีบันไดมีบันได
อ๋อมีบันไดใช่ไหม
ขอบคุณมาก
ข้ามกันอ้าวไม่มีใครจำมาได้ เอาละ วสองโอ้ย วสองวสอง
ที่เนี่ย
อันไหนอันไหน
บ้านญาติเขา
อ่าพี่อยู่ฝั่งหน้างานเลย
มีน้ำเปล่ามีน้ำเปล่ากินน้ำ
ตอนนี้ตรงนี้มันมีอยู่สองสามหัวกำลังดูอยู่เดี๋ยวจะแป๊บนึงนะ น้ำมันมาหมดเลยนะสามหัว อ๋อนี่ไง L L L อ่าสายสายของเรายังมาอยู่ศูนย์สี่หนึ่งยังมาอยู่
สามเขาบอกมาจากทาง สอนอเหรอ
อ่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งตอนนี้ใช้น้ำดับทานอยู่ อะไรนะ อ่ะ โอ้เข้าไปตรงนี้ได้ใช่ไหม
ได้แต่เดินโคตรไกล
ไกลใช่ไหม
ย้อนแสงเปล่า
ย้อนแสงเต็มๆเลยว่ะ
ย้อนย้อน
มีแต่พวกงามไม่ถ่ายเรื่องอ่ะ
โอ้มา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 
เออ ต้องดับเนี่ย
หายใจไม่ดีเลยพี่เพราะว่าเพิ่งหาย
น้ำเขาใช้รอขอ อันนี้ในในในเจ้าของบ้าน
อ๋อ
ทีหลังนะครับ ที่ ที่ยังยังยังเข้าไป
ใจเย็นใจเย็นนะ
ยังยัง
นี่นี่บ้านหลังเดียวเลยใช่ไหมนี่
น่าจะไม่ใช่หลังเดียวแต่ว่าญาติ ผมจะคุยอะไรไม่รู้เรื่องแล้วล่ะ
บ้านญาติอยู่นู้นใช่ไหม